สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีส่งมอบรถกันยามเย็นนะคะ เมื่อเช้าไปส่งที่พระราม2นะคะ
ค่ะ
วันนี้ตอนเย็นก็เดินทางมาอยู่ที่นครปฐมนะคะ เราส่งมอบรถรุ่นอะไรคะน้องบุขา
วันนี้นะคะเราส่งมอบ Alphard SC สีดำนะคะ
เราบอกเลยว่าคันนี้แบบว่ารวดเร็วทันใจมากวันเดียว
<chuckles> รถเพิ่งลงเมื่อวาน <chuckles>
ใช่ แล้วก็วันนี้มาส่งรถเลยนะคะเดี๋ยวให้สไลด์เอารถเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาเลย
มาเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ดูบัวคาเฟ่ซึ่งเป็นสถานที่
ใช่
ท่องเที่ยวที่ติดอันดับของนครปฐมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของให้ได้จองรถไว้ แล้วก็ให้เรามาส่งรถถึงที่นี่เลย แล้วก็อยากให้แฟนเพจติดตามนะคะ มี โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า AEY ด้วยนะคะ
ใช
ยังไง่คนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะพี่จิ๊บ
คันนี้บอกเลยว่า ไวมาก รถเพิ่งลงเมื่อคืน ลงกันมาเป็นกองทัพเมื่อคืน 15 คัน วันนี้มาถึงที่ บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไวมากลงเมื่อคืนตอนประมาณแบบช่วงเย็นๆเนาะตอนเย็นนี้ก็
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงเย็น
ถามว่าไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะคะ
ๆค่ะ ติดตั้งกันตอนเช้า แล้วก็เตรียมขึ้นสไลด์มาส่งมอบให้ลูกค้ากันเลยทันที <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้เอารถลงเลย เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ
อย่าง Alphard SC คันนี้ค่ะ เป็นรุ่นท็อป ของตัวน้ำมันล้วนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยค่ะสำหรับลูกค้าหลายๆท่าน
ใช่ แล้วในสถานการณ์รถขาดตลาดแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าหารถยากมากๆ ใครที่มีรถบอกเลยว่าใครที่ได้ครอบครองนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
<chuckles> อยู่ในช่วงที่อย่างที่พี่เอ๋ชอบพูดใช่ไหมคะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ <laughs>
<laughs> ถูกต้อง <laughs> บางคนนะคะ รอรถถึง 5 เดือน 6 เดือนยังไม่มีรถเลย ของเรานี่วันเดียวจองวันเดียวรู้เรื่องเลยนะคะ
วันเดียวค่ะ <laughs>
เดี๋ยวจะมาให้ฟังคำสัมภาษณ์จากลูกค้า
เดี๋ยว
นะคะ
ค่ะขอเชิญลูกค้าเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคุณแหม่มเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแหม่มค่ะ
คุณแหม่มค่ะ โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างคะรถมาถึ
ถือพี่ถือไหม ค่ะ
ถือเลยค่ะ
งที่เลย จองตั้งแต่วันไหนคะ
ค่ะ
บอกแฟนเพจนิดนึงค่ะ
อย่าตกใจนะคะ จองเมื่อวานนี้เองค่ะวันแต่จริงๆตกใจเอง
<laughs> อันนี้คำยืนยันจากลูกค้านะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าจองตั้งแต่เมื่อวานวันนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลย
ใช่จองเมื่อวานแล้วว่าวันนี้มาเลยได้เลย โอ้โหแบบ
ค่ะ
<laughs> คุณแหม่มติดตามทาง AEY จากช่องทางไหนคะ
ก็เพจเฟซบุ๊กค่ะเฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊กค่ะ
แล้วก็หลานชายเป็น แฟนพันธุ์แท้ก็เลย
<laughs>
คุณพ่อน้องชายก็ดูก็เลยดูด้วยดูแล้วก็เห็นโอ้โฮแบบน่าเชื่อถือดูแล้วน่าซื้อนะประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยวันนี้อาจจะต้องขออภัยนะคะพี่เอ๋อาจจะติดในเรื่องของการเคลียร์ภาษีเพราะว่ารถเพิ่งลงมาเมื่อวานอาจจะยุ่งนิดนึงนะคะจิ๊บอาจเป็นตัวแทนนะคะพี่เอ๋มาส่งมอบให้
ค่ะ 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 อาค่ะ เหมือนจะรู้เลยว่าเราอยากเจอคุณเอ๋ <laughs>
<laughs> แต่ไม่ต้องห่วงค่ะถ้ามีเวลาหรือผ่านมาแถวนี้พี่เอ๋แวะมาหาแน่นอนค่ะ
ยินดีค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ เชิญเลยเดี๋ยวให้เชิญหน้ารถค่ะชมรถนิดนึง
ชมรถค่ะ
เชิญหน้ารถเลยค่ะ
เอาหน้ารถนะคะไม่ให้ในรถ
หน้ารถเลย เป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
อ๋อ ถูกใจมากค่ะรถของครอบครัว
<laughs> ใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกตัดสินใจเป็น
ค่ะ
Alphard คะ
ค่ะก็ที่บ้านมีครอบครัวใหญ่แต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้นั่งกันหมดหรอกค่ะแต่ว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็อายุเยอะค่ะก็จะได้พาไปเที่ยวไกลๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะด้วยในเรื่องของตัว Alphard นะคะเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของผู้โดยสารเนี่ยก็จะนั่งสบายมากๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยซึ่งมาครบมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆเคยใช้ก็เรียกว่าใช้จนคุ้มไปแล้วคันหนึ่ง <chuckles> นี่คันที่2 ค่ะ
<laughs> แสดงว่า ใช้แล้วถูกใจแล้วกลับมาซื้อซ้ำอีกนะคะ
ถูกใจค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตต้อนรับ
ได้ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณแหม่มนะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY อย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวเชิญข้างรถเลย
ค่ะหมวกบังหน้าไหมเอ่ย โอ้โฮยินดีค่ะเดี๋ยว หวังว่าจะได้เป็นครอบครัวใหญ่ของเอคุณเอ๋ค่ะ AEY
<laughs> ได้ค่ะเชิญข้างรถเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ จิ๊บขอเป็นตัวแทนคุณเอ๋นะคะขอมอบช่อดอกไม้ช่อนี้นะคะขอให้รถคันนี้นะคะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลย
อ๋อค่ะยินดี สาธุค่ะ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังเลยนะคะ
น้อมรับ โอ้น้อมรับเลยค่ะ <chuckles> เช่นกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจิ๊บจะขออนุญาตค่ะให้น้องปุ๊กค่ะ
ค่ะ
แนะนำในเรื่องของตัวรถสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ทราบข้อมูลนิดนึงนะคะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณแหม่มเดินชมไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ได้เลยค่ะ เบื้องต้นนะคะรถรุ่นนี้นะคะเป็น Alphard SC นะคะ
ค่ะ
SC Package สีดำเลย เป็นรถที่เป็นน้ำมันล้วนเลยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เครื่องอยู่ที่ 2,500 ซีซี
ค่ะ
แรงม้าอยู่ที่ 182 แรงม้านะคะ
ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นเดี๋ยวรบกวนคุณแหม่มดูด้านในด้วยกันนิดนึง
ได้ค่ะ อ๋อนี่ไปวางข้างเขาเข้าไปเลยหรือว่าอะไร
ของแถมที่เรา วางได้เลย ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเข้าไปชมได้เลย
ค่ะ
คันนี้นะคะเราก็จะใส่ตัวพรมกระดุมนะคะ เข้ารูปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อา
แล้วก็เราติดจอกลาง 15 นิ้ว ลิงก์จอหน้าเป็นระบบ Android ให้นะคะ
ค่ะ
ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวนะคะ
แล้วก็สามารถ ชม Netflix YouTube ทุกอย่างได้เลยนะ
เดินทางไปไหนปลอด
ค่ะ
คะ ผ่านด้านหน้าแล้วเดี๋ยวปุ้งจะสอนวิธีการใช้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เป็นยังไงบ้างคะขึ้นไปอยู่บนรถแล้ว
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะถูกใจ
ถูกใจไหมคะ
<laughs>
ตื่นเต้นแล้วจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว <chuckles>
อ๋อมี plan จะพาไปเที่ยว
มีแผนไปเที่ยวไหนคะ
มี plan ต่างจังหวัดค่ะไปทางแถบเลยแถบอีสานเนี่ย
ด้วย
อ่า
ค่ะ ค่ะ
อืมสะดวกสบายเลยค่ะ
ดีเลยค่ะ ได้ต้อนรับน้องน้องคนใหม่ <laughs>
ค่ะ ใช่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 
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราลองไปชมรอบๆรถกันค่ะ
ค่ะลงแล้วนะ ค่ะ
ด้านใน
ด้านในด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์เบาะหนังแท้นะคะ
อา ค่ะ
ค่ะ อย่างคันนี้ค่ะเห็น คุณแหม่มเนาะแจ้งว่าอยากได้รถเร็วเลยก็เลยไม่ค่อย่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมในส่วนชุดแต่งแต่ว่า
ใช ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแต่ง
ใช้ไปก่อน <chuckles>
<laughs>
ก่อน
ค่ะ แต่เขา
อันนี้งานด่วนงาน
standard
งาน
ด่วน
เขาก็สมบูรณ์
ด่วนค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอไปปิดคลิปที่หน้ารถนิดนึง
สุดยอด ได้ค่ะ
แล้วก็อาจจะให้คุณแหม่มอะค่ะแนะนำธุรกิจนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญค่ะคุณแหม่มเชิญข้างคลิปเลย
ค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณแหม่มอะค่ะแนะนำในเรื่องของธุรกิจนิดนึงค่ะ
ค่ะคือที่นี่นะคะเป็นดูบัวคาเฟค่ะ พื้นที่เป็นคาเฟที่มีพื้นที่80ไร่ข้างในจะมีถึง8คาเฟด้วยกัน
อ๋อ
ค่ะ8คาเฟแล้วก็ 2
เมื่อกี้เข้าไปชิมน้ำแล้วอร่อยม่าก
ใช มีคาเฟให้เรียกว่าเป็นฟาร์มนอกจากจะมีสัตว์มีต้นไม้แล้วยังมีคาเฟที่หลากหลายอีก เรียกว่าเหมาะกับ
อืม
ครอบครัวตั้งแต่รุ่นบวกขึ้นก็คือพ่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรุ่นลูกรุ่นหลานเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกรุ่นค่ะใช่ค่ะใช่
ได้ครบเลยนะคะ แล้วก็อยากแอบขอโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ ให้กับสำหรับแฟนเพจที่กำลังติดตามอยู่นะคะว่าถ้าสมมุติมาใช้บริการเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างคะ
ได้ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะบอกว่า มาจาก
AEY Auto
มาจากคุณเอ๋ค่ะมาจากเอ๋ออโต้ค่ะก็คือ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ มันมีหลายโปรนะก็เลย <laughs>
<laughs> แจ้งเลยค่ะ เอาเด็ดๆค่ะเด็ดๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ก็คือ มาซื้อไอศกรีมนะคะไอศกรีมดูบัวก็คือในราคา50บาทค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็น signature ใช่ไหมคะ
เป็น signature เลยรับรองคือมาที่นี่ก็ ต้องไม่พลาดค่ะ เป็นไอศกรีมทรงเครื่อง
อือฮึ
ไอศกรีมกะทิสดค่ะ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะแฟนเพจถ้าแวะมาที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ แจ้งเลยว่า
แจ้งเลยว่ามาจาก AEY นะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
มีส่วนลดพิเศษสำหรับตัวไอศครีมด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะรับรองค่ะว่าอร่อย
ค่ะ
อร่อย ไม่
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์เดี๋ยวขอไปชิมนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวให้ เด็กเอาออกมาเสิร์ฟทุกท่านเลยค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะเออค่ะ ยินดีค่ะ
อยาก สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะจิ๊บอยากให้คุณแหม่มอะค่ะฝากถึงแฟนเพจค่ะที่กำลังมองหารถ ตอนเนี้ยค่ะ
ค่ะ คือความ ซื้อรถเหมือนซื้อบ้านอะนะคะ ความน่าเชื่อถือ ความเร็วค่ะ ความเร็ว การบริการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ ที่บ้านเลือก AEY เพราะว่ามีครบค่ะ ก็ยังไงถ้า เชิญชวนนะคะ หลาย ๆ ท่านที่กำลังมองรถอยู่ ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เกินหวังอีก <chuckles> ค่ะ
<laughs> รวดเร็วทันใจนะคะ
โอ้โฮแบบ คือในชั่วโมงเนี้ย
<chuckles>
ความเร็วนี่เป็นเรื่องที่ น่าประทับใจที่สุดอะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกเนาะพี่เอ๋จะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้ค่ะมีเงินก็ซื้อไม่ได้เนี่ยแหละค่ะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ช่วงตลาดที่รถหายากแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่กันนึกว่าจะง่าย ไม่ง่ายเลย
ค่ะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ
เห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันจากลูกค้านะคะ
แต่ได้ ค่ะ ค่ะ
ยังไงต้องขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ขอให้ทีมงาน สุขภาพแข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับลูกค้าที่ซื้อรถคุณเอ๋ไปทุกท่าน
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าเราน่ารักทุกคนขอบคุณมากนะคะคุณแหม่มคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้แฟนเพจชมรอบๆตัวรถอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะจิ๊บขอฝากในเรื่องของ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
รถAlphardนิดนึงนะคะอย่างที่บอกค่ะเมื่อคืนลง15คันตอนนี้แทบจะหมดแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่คันแล้วถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะว่างมีพร้อมส่งมอบอยู่
ใช่ค่ะ เหลืออีกประมาณ3 คันนะคะ
อีกนิดหน่อยนะคะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยเลย
แล้วก็เดี๋ยวแต่อย่างที่บอกค่ะของ AEY ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะมีทยอยมาทุกอาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอฝากเบอร์โทรนะคะสาขากรุงเทพค่ะ AEY Auto นะคะ02ค่ะ5874666ค่ะแล้วก็ 086-668-1999 นะคะสาขาโคราชค่ะของเราจะอยู่ที่ ตรงข้ามเยื้องๆเดอะมอลล์โคราชนะคะยังไงก็ฝากทั้งสองสาขาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ